Hearing me fall in love, not with him, not with the past, but with no shove. Hearing me fall in love. Not with then, not with what was, but with no shove. Hearing me fall in love. Hearing me fall in love. Hearing me fall in love.
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนนะคะ ให้ผลในช่วงเดือนธันวาคมทั้งเดือน การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวง สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะสำหรับ ชาวพิจิก ดาวจันทร์ดาวศุกร์ในพิจิกดูได้ค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีค่ะ แล้วก็ไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วยค่ะสำหรับชาวพิจิกในเรื่องดวงดาวก่อนค่ะ ต้องบอกเลยว่า มีดาวมาอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ทั้งดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณ คือดาวศุกร์แล้วมาเจอกับ โอ้เยอะแยะ เจอกับ เอ่ออังคารกับอาทิตย์นะคะ ซึ่งไม่ถูกกันนะคะ แล้วก็เจอกับศุกร์เจอกับพุธซึ่งเป็นดาวคู่ลุ่มหลง ระวังเงินในกระเป๋าคุณให้ดีค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีคู่อยู่แล้วนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นโสดก็ตาม นะคะ คนที่อยู่กับคุณ คนที่เข้ามาใหม่ รักคุณจริง หรือมองเห็นแค่คุณเป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ หรือมองเห็นคุณเป็นแอปในโทรศัพท์ <laughs> เดี๋ยวนี้ตู้ เอ ที เอ็ม มันเชยแล้วเนาะ เออ นะคะ เขาเขาเห็นคุณเป็น เห็นหน้าคุณเป็น แอปธนาคารนะ เออ ในมือถือหรือเปล่า ดูดีๆ ส้มต้องบอกแบบนี้เลย นะคะ เอ่อ คุณอาจจะเป็นสายเปย์หรือ มีคนมาเป็นสายเปย์คุณก็ได้ แต่ว่าส้มๆให้ระวังอะ เพราะว่ามันมันมีดาวขัดกัน แล้วมันมีดาวคู่ลุ่มหลง ระวังพวกสแกมเมอร์อะไรแบบนี้ด้วยนะ เออ นะคะ ประมาณนี้เลย เอามาดูกันในเรื่องของ ไพ่กันบ้าง เริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่าหกเดือนขึ้นไปถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้นะคะ คนมีคู่เนี่ยใบแรกต้นเดือนเลยนะ ขึ้นไพ่สเตรนหัวกลับ คือแรงมากแม่อันนี้อาจจะเป็นชาววันอาทิตย์หรือว่า ชาวสิงห์ก็ได้นะคะ พลังงานจะแรงมากคือแบบว่าไม่ยอมคนรักคู่ครองเลย พลังงานแบบดุมากไม่ยอม ดุ นะคะ สามเหรียญหัวกลับ เอาเงินมากองตรงหน้าก็ไม่เอา ส้มไม่รู้นะว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่เนี่ยมันเหมือนกับว่า Three of Pentacles มันเหมือน ในบางคู่อะ มีเรื่องของ สัญญาแล้วไม่ทำตามสัญญา แล้วณวันนี้ นะคะ คุยหรือบางคู่ณวันนี้คุยกันเรื่องสินสอดไม่ลงตัว คุยกันในเรื่องของการแบ่งเงินแบ่งทองไม่ลงตัว นะคะ หรือก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาแล้ววันนี้เอาเงินมาให้หมดหน้าตักก็ไม่คืนดีด้วยก็ได้ นะคะ จะเป็นอารมณ์เนี้ยที่ไม่อยากจะทำสัญญิงสัญญาอะไรด้วยละ อืม นะคะ เออ จะมีคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าไม่อยากจะสัญญิงสัญญาหรือทำสัญญิงสัญญาความรักด้านความรักด้านการเงินอะไรกับคนรักคู่ครองแล้วนะคะ พอขึ้นไพ่เดอะมูนหัวกลับเพราะว่าสว่างแล้ว เพราะสว่างแล้ว รู้แล้วว่า ความสัมพันธ์นี้อยู่ต่อไปมันก็อาจจะแบบ เออ เจ็บปวดคลุมเครือ เศร้าข้างใน จะไม่ยอมหม่นในใจอีกแล้ว นี่เลยนะ เป็นแบบนี้เลยนะ พลังงานค่อนข้างดุ นะคะ ช่วง ครึ่งปีหลัง <laughs> รีบไปไหน รีบไปครึ่งปีหลังไหน ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ครึ่งเดือนหลังของธันวา <laughs> ขึ้นไพ่ห้าไม้เท้าหัวกลับค่ะ จะมีการแย่งชิง อีกฝ่ายไม่เอาใช่ไหม อ่า อีกฝ่ายไม่เอา แย่ง อยู่ตรงนี้แหละ อยู่เพื่อแย่ง ห่วงก้างแล้ว อ่า ห่วงก้าง Two of Swords แต่คนห่วงก้างนั่นน่ะ ยังไม่มั่นใจเลย ว่าเขาอ่ะจะให้ใจกับคนนี้ เต็มที่หรือเปล่า มีสำรอง ไอคนที่ห่วงก้างน่ะมันมีสำรอง คนที่ทำผิดแล้วห่วงก้างอ่ะ มีสำรองนะ เนี่ย คุยหลายหน้าเนี่ย นะคะ เจ็ดถ้วย นะคะ เออ เจ็ดถ้วยเลยนะคะ มีความรู้สึกแบบ คุยหลายหน้า อืม คุยหลายคนน่ะ เอาง่ายๆ มีสำรองไว้ นะคะ ไม่มั่นใจ นะคะ แต่ก็พยายามจะจะ เอา เอาชนะใจ นะคะ คนคนนี้ให้ได้ อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ อืม ส้มมีความรู้สึกแบบนี้ว่าในอีกกรณีหนึ่งคือการที่ มันเหมือนกับว่า มีการพยายามที่จะปรับปรุงตัวแหละ แต่ว่ามันก็ มันเหมือนไม่ยอมรับกับตัวเองว่าตัวเองมี มีเรื่องที่ต้องปรับอะ แล้วสุดท้ายมันก็เหมือนพูดให้อีกฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งไม่เชื่อไปแล้วนะ แต่ก็ยัง ก็ยังพูดให้อีกฝ่ายหนึ่งเชื่อไป ซึ่งไม่จริง ซึ่งเขาอาจจะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวปรับปรุงตัว เดี๋ยวปรับปรุงตัว แต่อีกฝ่ายหนึ่งคืออาจจะได้ยินมาจน จนชินแล้วอะ เออ นะคะ จนได้ยินจนเบื่อแล้วว่า คือพูดแล้วทำตามคำพูดไม่ได้อะ อิงส้มมีความรู้สึกนะว่า ในบางคู่นะคะ มีการที่พยายามจะรักษาความสัมพันธ์เพราะ กลัว ผลประโยชน์ กลัวผลประโยชน์มันหลุดมือ เออ เพราะว่ามันมีในเรื่องของเจ็ดถ้วยซึ่งเป็นในเรื่องของผลประโยชน์อยู่นะคะ มีในเรื่องผลประโยชน์ค่ะ มีในเรื่องของความสัมพันธ์แบบ เขา มีใครคนหนึ่งในความสัมพันธ์อยากเก็บคนไว้หลายๆคนน่ะ เออ นะคะ ก็ได้นะ หรือเขาอาจจะไม่ได้เก็บใครไว้ แต่ว่าอยากได้คนคนนี้เพราะว่ามันมี มันไม่ได้มีแค่ความรัก เอ่อ หรือว่าในเรื่องบนเตียงอย่างเดียว แต่ว่ามันมีในเรื่องของเงินหรือผลประโยชน์ด้วยที่ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย มัน เราปล่อยคนนี้ไปไม่ได้ ประมาณนี้เลยนะคะ อืม เป็นอารมณ์คิดถึงอะนะคะ ไม่ ไม่ยอมตัด อารมณ์ประมาณนี้ ใจมันยังไม่ยอมตัด แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะ รู้สึกว่าเขายอมแพ้แล้วเขาขอตัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลนะ กับ มัน มันมีฝ่ายที่แบบขอยอมแพ้แล้วขอ ขอยอมแพ้เถอะ ปล่อยอีฉันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวพิจิก มีชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกด้วยกันนะคะ แล้วขึ้นไพ่แบบว่า หัวกลับหมดเลยเนาะ คนนี้เขาอาจจะเป็นแบบมีความเป็นเด็ก ยังไม่พร้อมรับผิดชอบในความสัมพันธ์ ยังไม่พร้อมที่จะรับปากหรือทำอะไรให้ดีขึ้น แล้วก็ เอ่อ เป็น เป็นคนใจดีนะ เป็นคนใจดีใจกว้างนะคนนี้ ใจดีใจกว้างแต่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ใจดีใจกว้างในที่นี้คือแบบบางทีเนี่ย เปย์เก่งโดยที่ไม่วางแผนในเรื่องการเงินก็ได้คนนี้ อืม นะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงง่าย ประมาณนี้เลยนะคะ อีกกรณีหนึ่งชาวธาตุน้ำอาจจะเจ้าชู้มากก็ได้ นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ อารมณ์มันเหมือนเขารู้สึกสี่ไม้เท้าหัวกลับอะคุณ เขาเหมือนไม่อยากทำธุรกิจร่วมกับคุณ ไม่อยากไปต่อกับคุณในความสัมพันธ์แล้วก็ได้ความสัมพันธ์ต้องระวังความเปราะบางนะ นะคะ อืม มาดูกันค่ะ ถ้าเกิด ไม่ขึ้น ราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกราศีค่ะ ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะกับ ชาวพิจิก คิดอย่างไรทำอย่างไรกับคุณนะคะ คือส้มบอกเลยว่า อ่ะ โอเค ระดับเบานะ อันนี้คือระดับเบา ระดับเบาคือเขาไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้น พูดไม่เป็นคำพูด ไม่หวาน ไม่โรแมนติกด้วยนะคะ แล้วก็ บอกว่า บอกว่าจะทำอะไรให้ได้ก็ทำไม่ได้ มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง บางทีเขามี เขามีเรื่อง เครื่องดื่ม แอลกอฮอล์ด้วย นะคะ เออ เลยทำให้เขาแบบเหมือนเหมือนขาดความรับผิดชอบนะคะ อืม ประมาณนี้เลยนะ แล้วมันเหมือนกับที่เขาทำแบบเนี้ย มันเหมือนกับว่าไม่โรแมนติกกับคุณ มันเหมือนกับว่าเขาพูดอะไรไม่เป็นคำพูด ลึกๆ ส้มมีความรู้สึกว่า ลึกๆเขาไม่อยากไปต่อกับคุณค่ะ อย่างที่บอกเลย ส้มเหมือนเหมือนเห็นใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เหมือนมีตัวสำรอง เยอะด้วย การที่เขาเฉยๆ ชาๆ หรือไม่สนใจ หรือพูดไม่เป็นคำพูดนะคะ เขาตั้งใจนะคะนั่น เนี่ยเนี่ยเขาตั้งใจ หรือเจ้าชู้ให้คุณเห็นเลยก็ได้ เขาตั้งใจนะคะ ตั้งใจที่เขารู้สึกว่า ก็ก็เอาง่ายๆว่าณณวันนี้ไม่ได้ชอบแล้วอะไรเงี้ย เออเขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วรู้สึกปัญหามันเยอะ เรื่องเออมันมีความเครียด เขารู้สึกว่าเขาไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบคุณมากกว่านี้แล้วอะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบปล่อย ปล่อยเบลอทำให้คุณรู้สึกอยากเลิกกับเขาเอง ทั้งๆที่ใจเขาน่ะอาจจะอยากเลิกก่อนก็ได้ ประมาณนี้เลย มาดูคนโสด นะคะ โสดสนิทโสดมีคนเก่าโสดมีคนคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนนะคะ อืม ในเรื่องของคนโสดนะ ส้มจะบอกแบบนี้ว่า คุณ ค่อนข้างดูคนที่เข้ามาแบบ ลึกมากๆ แล้วก็มีคนชอบคุณเยอะนะ ชาวพิจิก คุณเป็นคนที่แบบ ต้องเป๊ะ ถ้าเข้ามาแล้วไม่ดีกว่าอยู่คนเดียวไม่เอาเลย เป๊ะมาก นะคะ ระวังชาวสิงห์ชาววันอาทิตย์นะคะ เข้าเข้ามาแล้ว เขาไม่ได้โสดจริงเนาะอืม ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็เหมือนกันนะคะ เออ มันเหมือนกับเขามีปัญหาทางด้านการเงินหรือว่าเขาไม่สามารถที่จะรับปากในเรื่องความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนกับคุณได้ ตั้งแต่มาจีบเลยนี่ อันนี้ธงแดงชัดๆเลยเนาะ นะคะ คนที่มาไฟเพื่อให้มีคุณเนี่ย ก็จะมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ มีคนมาจีบคุณเยอะ ต้องบอกเลย แต่คุณก็มีความสับสนใจว่าจะเลือกใครดี ชาวพิจิกในบางคนมีคนคุยเยอะนะ หรือคนที่มาจีบคุณนะเขามีคนคุยเยอะ ถ้า คนที่มาคุยกับคุณนะปากหวานเกินไปอ่ะ เออ ปากหวานเกินไปอ่ะ ดูดีๆนะ เพราะว่าเขาอาจจะมาหวังเงินจากคุณ ไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับได้คือชาวพิจิกอาจจะไปพูดหวานใส่ใครแล้วไปหวังไปหวังเงินจากเขาหรือเปล่า นะ ถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น เออ ถ้าเราเป็นอย่างนั้นเราเลิกซะ นะคะ ถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น นะคะ ให้ระวัง นะ ให้เรา เราอย่าไปทำตัวไม่ดีตามคนไม่ดีนะ ให้ระวังคนที่เข้ามาแล้วแบบ เออ เขาแบบว่า ตั้งใจมาเอาเปรียบเรา มาโกงในความสัมพันธ์ ไม่ซื่อกับเรา มาหวังเงินหวังทองอะไรแบบนี้นะคะ อืม ในส่วนของคนโสดที่มีคนเก่าค่ะ มีกลับเข้ามาไหม มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก นะคะ แต่ชาวธาตุไฟอะชัดมากเลยอะ ชาวธาตุไฟอะชัดมาก แต่ว่าส้มมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะปิดใจ อาจจะไม่ได้แบบ ก็อาจจะรู้แหละว่าเขากลับมาแล้วยังมีความเจ้าชู้หรือไม่ได้มีเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย หรือกลับมาแล้วก็ไม่ได้ปรับปรุงตัวให้ดีเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแบบไม่ได้ให้โอกาส อืม แบบนั้นเลยนะคะ คิดถึงแต่ไม่กลับไป อารมณ์ประมาณนี้เสียดายนะ แต่ว่าไม่กลับไปนะ เพราะว่ารู้ว่ากลับไปแล้วเราต้องเจ็บปวดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ในบางคนเนี่ย มีทั้ง <coughs> เก่าทั้งใหม่กลับมาเลย มีทั้งเก่ากลับมาแล้วมีใหม่เข้ามาด้วย เลือกไม่ถูก เลือกไม่ถูก แต่คุณรู้แหละว่าใครที่เข้ามาเพียงเพราะหวังผลประโยชน์ หรือไม่จริงใจ หวังเพียงเรือนร่าง นะคะ ก็ขอให้คุณ เชื่อเซนส์ตัวเอง ถ้าเอะอะ ก็ก็ปล่อยปล่อยไป นะคะ แนะนำแบบนี้แล้วกัน เอ่อ คนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนค่ะ นะคะ ส้มมีความรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจกับคนคุยของคุณนะคะ นะ มันมีเรื่องของอาจจะเป็นมือที่สามเข้ามาได้นะเนี่ย เป็นญาติหรือว่าเป็น เอ่อ มือที่สามอะเข้ามา พลังงานของเพศหญิงแรงๆอะ จริงๆอะคนมีคู่ด้วยนะ นะคะ พลังงานเพศหญิงแรงๆอะมีเข้ามาด้วย แสดงตัว มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า อ๋อ กระจ่างและไอ้ที่สงสัยมาตลอดนั่น คือเขามีคนอื่นหรือว่ามีญาติที่ไม่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า เออ ความสัมพันธ์เนี้ยเราไม่อยากทะเลาะอะไรด้วยนะ แต่ว่าจิตใจมันก็แบบ เราควรจะแย่งต่อดี หรือควรจะปล่อย ให้เขาแบบไปเติบโตกับคนอื่นเลยดีกว่า มันจะสองจิตสองใจ อ่ะ มันจะเป็นอารมณ์สองจิตสองใจประมาณนี้เลย นะคะ อืม แต่ส้มมีความรู้สึกว่าคุณ สุดท้ายแล้วอะนะ คุณรู้สึกว่าเสียดายละความสัมพันธ์เนี้ย แต่ว่าคุณน่าจะปล่อยไป อืม ประมาณนี้เลยนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอันเนี้ยค่อนข้างต้องบอกว่าปัญหากับคนคุยค่อนข้างเยอะนะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่ Shadow Scape Tarot แนะนำดีมาก นะคะ แนะนำอย่างไรกับชาวพิจิกนะ ในเรื่องการวางตัวที่ดี King of Cups หัวกลับนะคะ ส้มจะบอกเลยว่า King of Cups หัวกลับคืออะไร คุณอย่าใจดีสเปะสปะ ชาวพิจิก เวลาคุณรักคุณรักลึก คุณรักแรง คุณรักลึก คุณจริงใจ นะคะ เออ หรือ ถ้าคุณเป็น ถ้า ชาวส่องเข้ามาแล้วบอกชาวพิจิกไม่ได้เป็นแบบนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ ก็อาจจะร้ายไปเลย เจ้าชู้ไปเลย แต่ส้มจะบอกทั้งชาวส่อง นะคะ แล้วก็ชาวพิจิก ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในกรณีของคนที่คุณรู้สึกว่าคุณถูกกระทำ คุณอย่าไปใจดี เยอะแยะไปหมด อย่าไปใจดี อย่าไปเปิดรับ หรือใจดีแบบให้ก่อนให้หมดหน้าตักนะคะ กับคนที่คุณรักรู้สึกชอบ หรือว่าจะเอาชนะใจเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าไปทดสอบด้วยการให้ให้ใจก่อน ถ้าจะให้ให้น้อยๆ เนาะ อย่าใจดีเกินเหตุ อย่าทุ่มหมดหน้าตัก นะคะ อืม ส้มมองแบบนี้นะ อย่า อย่าไปทุ่มหมดหน้าตักกับคนที่เขาไม่ได้เห็นคุณค่าเราอะ เออ แล้วก็เวลาเลือกคุยก็ค่อยๆคุยทีละคนดีกว่า มันจะได้ไม่สับสนประมาณนี้เลยนะคะ คนที่มีคู่อะ ส้มมองแบบนี้ว่าเราขอให้เราแบบถ้าคู่เราเขาทำดีกับเราแค่ไหนอะ เราก็ทำดีกับเขาแค่นั้น บางทีอะเราอะเป็นฝ่ายที่อาจจะไปบอกเขาว่าให้เขาทำอย่างโน้นอย่างนี้ให้เรา แล้วเขาไม่ทำอะ เออ เรา เราบอกแล้ว แล้วเขาไม่ทำอะ ส้มมีความรู้สึกว่าให้เรากลับมารักตัวเองเยอะๆนะ คนที่เราควรที่จะ treat หรือว่าให้ความโรแมนติกให้ความรักมากที่สุดในช่วงเดือนธันวานะ ชาวพิจิกคือตัวเราเอง คุณ กลับมารักตัวเองเลย คุณจะเก็ตหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะคะ มาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้าค่ะ แนะนำอะไร กับความรักในครั้งนี้ เดือนธันวา Flirt Past Life Relationship Trust นะคะ อ่า ส้มมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เก่า ความสัมพันธ์ที่อาจจะมีปัญหา นะคะ มันอาจจะกลับมาได้นะคะ แต่ต้องสร้างความไว้ใจ หนึ่ง สิ่งที่จะต้องสร้างนะคะ สำหรับคนมีคู่มันยังมีโอกาส นะคะ ที่จะกลับมาได้ ซึ่งมันอาจจะเป็นเงื่อนไขที่อีกฝ่ายหนึ่งตั้งไว้แล้วแหละ ขึ้นอยู่กับว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำได้ไหม คือหนึ่งนะคะ ทำให้ความรักกลับมาสดใส เหมือนช่วงวันแรกๆที่รักกัน คุณต้องพยายาม ฝ่ายที่ทำผิดอะต้องพยายาม นะคะ เออ กลับมา โรแมนติก ทำให้ความรักมันสดใสอะอย่างต่อเนื่อง อีกอย่างหนึ่งคือสร้างความไว้ใจ ยิ่งถ้าเกิดว่าความรัก เอ่อ ในคู่ที่มันมีในเรื่องของความรักสามเศร้ามาแล้วอะ แล้วมีการแสดงตัวเนี่ยของมือที่สามด้วยอะ คุณควบคุมไม่อยู่อะ คนกลางควบคุมมือที่สามไม่อยู่อะ ให้มามีปัญหา เออ จริงๆส้มมองว่า ในบางคู่เนี่ยนะคะ คนแรก ใช่ไหม คนแรกอะ คน เบอร์หนึ่ง เขาอาจจะไม่ได้มายอะไร ถ้าเกิดว่าไม่มาแสดงตัว ไม่มาหยามหน้าอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะโอเคนะ แต่อันเนี้ยมาแสดงตัว แสดงว่าคนกลางคุมไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องกลับไปคุมให้ได้ เลิกเลยหรือสร้างความไว้ใจ ยาวๆ นะคะ ส้มอินนะ เออ เงื่อนไขอันนี้ต้องทำให้ได้ ถึงจะสามารถกลับไปในความสัมพันธ์ได้ เออ นะคะ มัน มัน มันต้องมีเงื่อนไขอยู่ดีกลับไปไม่ได้ อยู่ดีใจร้อนกลับไป ไม่ได้ค่ะ นะคะ เออ เวลาเราทำให้เขาเจ็บปวดเราไม่คิดอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ในอีก เอ่อ กรณีหนึ่งคนโสดเนาะ คนโสดนะคะ อาจจะมีคน เราเจอหน้าแล้วเรารู้สึกคุ้นหน้า เออ นะคะ ก็ส้มมีความรู้สึกว่าอันนี้สิ่งที่ต้องระวังคนโสดคือระวังคนเก่า ทางฝั่งเราหรือทางฝั่งเขากลับเข้ามา <laughs> นะ นะ เพราะฉะนั้น พยายามสร้าง ให้ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ในความรักกัน เพื่อสร้างความไว้ใจให้เกิดขึ้นในระยะยาวนะคะ ถ้าเกิดว่าคิดที่จะคุยกันศึกษากันอย่ารับคนเก่า ทั้งสองฝั่งเลยห้ามรับคนเก่ากลับเข้ามา ประมาณนี้เลยคนโสด คนโสดถ้ามีคนเก่ากลับเข้ามาก็เหมือนคนมีคู่ละค่ะ นะคะ เนาะ มันก็ต้องมีการปรับปรุงตัว สร้างความไว้ใจแล้วก็สร้างความรักนะคะ มาดูกันในเรื่องของ โอ้ เรื่องนี้มัน basic love อะ แต่ก็ต้องมานั่งพูดเนาะ เพราะว่า <laughs> มันก็มีคนไม่ get อยู่เด้อ มัน basic love มากเลยนะ ไอ้ความรักสามเศร้า ไอ้ ความรักที่มันไม่สม่ำเสมอเนี่ย มันไม่ควรมีจริงๆ ใช่ปะ แพ้เสียงในหัวตลอดเลยอะ บ่นมาก นะคะ บ่นมากเหมือนยายยายส้มนะคะ มาดูกันในเรื่องของ คู่ คู่บุญนะคะ พลังงานคู่ที่ดีคู่บุญค่ะ ดูว่าจะตรงกับคนที่เข้ามาจีบคุณคุยกับคุณไหมนะคะ อืม ดูว่าจะตรงกับ กับคนที่คุณมีอยู่หรือเปล่า เออ นะคะ คู่บุญนะคะ ส้มจะบอกเลยนะ ชาวพิจิก ส้มจะบอกคุณเลยนะ สุดท้ายคุณจะเลือกถูก คือส้มจะบอกว่าจักรวาลรักคุณ พ่อซื้อแม่ซื้อรักคุณมาก เออ เพราะว่าจักรวาลจะเซฟคุณ อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของคุณก็ได้ ที่คอยเตือนคุณแล้วคุณก็เชื่อฟัง ญาติผู้ใหญ่ it is safe for you to love สถานการณ์นี้นะ จะทำให้คุณน่ะได้อยู่กับคนที่แบบซื่อสัตย์กับคุณจริงๆ Let your friend help you นี่เพื่อน เพื่อนช่วยคุณ Getting to know each other นะคะ เอ่อ ส้มมองว่า เป็นการ คุณอาจจะรู้สึกว่าเวลาที่แบบ มัน มันต้องมีการพูดคุยกันเพิ่มเติมอะ ส้มมีความรู้สึกว่า เอ่อคนคนนี้เขาจะไม่รีบร้อน ลักษณะคู่บุญคนนี้เขาเวลาที่คุยเขาจะไม่รีบร้อน จะค่อยๆศึกษา ซึ่งคุณก็จะเห็นความใจเย็นตรงนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็แนะนำเขาเข้ามาด้วยนะคะ อืม เป็นคนที่เพื่อนแนะนำเข้ามานะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่เป็นเพื่อนคุณก็ได้ เป็นเพื่อนคุณมาก่อน รู้จักกันมาก่อน เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนมาก่อน เออ แล้วก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์ เป็นแฟนก็ได้นะคะ แต่บอกเลยว่าผลสุดท้ายชาวพิจิก จะเลือกเขาได้ถูกต้อง ชาวพิจิกอาจจะรู้สึกในตอนนี้นะ ว่าจะเลือกยังไงอะ จะเลือกยังไงถึงจะเลือกถูก ตอนนี้สับสนไปหมดเลย ว่าควรเลือกคนนี้หรือควรเลือกอีกคนหนึ่ง เพราะว่าส้มเห็นไพ่สองดาบความสับสน ไม่เป็นไรนะคะ เมื่อถึงเวลา เมื่อถึงเวลาคุณจะเลือกได้ถูกต้องเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ไพ่บอกแบบนี้เลยนะคะ จะมีความรักคนรักดีๆเข้ามา save คุณ เพื่อนๆ save คุณอยู่คอยช่วยคุณอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับชาวพิจิกนะคะ ขอให้ชาวพิจิกมีความรักที่ดีโชคดีในความรักทุกคนแล้วก็สุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Hey, yeah. ไปจะลงกับรักที่ได้เออระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรัก ผมซะอีกนั่นแหละฮะแน่บอกว่าว่างแต่ไล่ดู story ทุกวันปากบอกไม่หวั่นแต่เจอหน้าผมก็ทำหลุดฟอร์มกัน จะบอกว่าไม่รู้ใจ